ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่ช่องนิยายวายฟังฟินฟิน ช่องนี้ที่มีแต่นิยายวายสนุกสนุกนะครับ นำพาทุกท่านเข้ามาสู่นิยายวาย ที่มีชื่อเรื่องว่าบำบัดรักมาเฟีย สำหรับวันนี้ ปริยวิทย์นำพาบทที่ ยี่สิบแปด มาอ่านให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ บำบัดรักมาเฟียบทที่ ยี่สิบแปด มีชื่อว่า ปีศาจร้ายตนนั้น ก่อนจะไปรับฟังนิยายวายสนุกสนุกครบรส อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับนักเขียนและก็นักอ่านตัวเล็กๆคนนี้ที่เป็นคนเดียวกันด้วยนะครับ โปรดติดตามรับฟังบำบัดรักมาเฟียบทที่ ยี่สิบแปด ปีศาจร้ายตนนั้น อุตส่าห์จะได้ออกไปจากที่นี่แล้วเชียว อดไปอีกจนได้ สวรรค์ทำไม ไม่ให้ทางเลือก กับคนอย่างผมบ้าง ไออุ่นเผลอคิดถึงประโยคนี้ขึ้นมาอีกครั้ง ในขณะที่นั่งอยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กตัวใหม่เอี่ยม ถ้าให้เดา คงเป็นตัวท็อปล่าสุดของยี่ห้อนี้เลย ก็ว่าได้ ระบบปฏิบัติการของตัวเครื่องยอดเยี่ยม ระบบอินเทอร์เน็ต Wi-Fi รวดเร็วปานสายฟ้าแลบ แต่ทว่า เส้นสมองและสองมือของเขาเนี่ยสิ ที่มันกำลัง ตื้อไปหมด นอกจากร่างพล็อตเรื่องไว้จนเสร็จสมบูรณ์ ขั้นตอนต่อไปก็ คิดอะไรไม่ออกอีกแล้ว โอ๊ย คิดไม่ออกแล้ว เฮ้ย จะทำยังไงดีเนี่ย คิดไม่ออกแล้ว ไออุ่นนอนฟุบลงบนโต๊ะเขียนหนังสือ ที่อยู่ในห้องนอนของตัวเอง วงเล็บ เขาเรียกว่าเป็นห้องนอนของตัวเองก็แล้วกัน วงเล็บอีกที เพราะต้องอยู่ที่นี่อีกตั้งเป็นปีสองปีเลยนี่นา ทุกสิ่งทุกอย่างมันยาก ก็ตอนเริ่มต้นนี่แหละ ความท้อแท้สิ้นหวัง ในขณะที่พยายามใช้ความคิดอย่างหนัก ในการเริ่มต้นเขียนหนังสือสักเล่มของไออุ่น ช่างเป็นเรื่องที่ผ่านไปได้ยากเหลือเกิน คนอย่างเขา ทำอะไรก็ไม่เก่งสักเรื่อง จบกัน อาชีพนักเขียนของฉัน คิดอะไรไม่ออกเลยเว้ย ในขณะที่ไออุ่นกำลังไว้อาลัยให้กับโชคชะตาของตัวเอง อยู่นั้น ทันใดนั้นเสียงข้อความจากหน้าจอโทรศัพท์ ก็ดังขึ้น เสียงดังสนั่น ควบคู่กับความเงียบ ตกใจกับเสียงดังสนั่นนั้นยังไม่พอ ยังต้องมาจกใจกับข้อความในช่องแชท จนหัวใจแทบจะหยุดเต้น ปีศาจร้ายตัวหนึ่ง ได้ข่าวว่าเธอ ชอบฉัน จนหัวปักหัวปั๊มงั้นเหรอ หา อะไรนะ ไปได้ข่าวมาจากไหนกัน ย่าละ ไออุ่นถึงกับร้องเสียงหลง เมื่ออ่านถ้อยคำนั้นในประโยค ถ้อยคำของคนหลงตัวเอง ทำให้ใบหน้าของเขา เกิดร้อนวูบวาบขึ้นมา ก่อนที่นิ้วมือเล็กจะพิมพ์ตอบโต้กลับไปทันที ไออุ่นจัง คุณหมายความว่ายังไงกันครับ ปีศาจร้ายตัวหนึ่ง ก็หมายความว่าเธอชอบฉัน ผมยังไม่บอก แต่ ผมยังไม่เคยบอกว่าผมชอบคุณ เธอเคยบอกแล้ว เอ๊ะ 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 หรือว่า เขาจะจำเรื่องราวทุกอย่างได้แล้ว ไม่จริงนะ เกือบสองเดือนแล้วที่ไออุ่นเข้ามาอยู่ในบ้าน ของพารัน เลิศรัตนไพศาล ผู้ชายคนนี้ คือคนที่เคยเป็นหมายักษ์หลงทางเข้าไปอยู่ที่บ้านของไออุ่น ด้วยเหมือนกัน เมื่อก่อนอีกฝ่ายคือโบ้ของนางฟ้า แต่ตอนนี้ เขาคือปีศาจร้ายตนหนึ่งเท่านั้น การที่ไออุ่นต้องมาอยู่ที่นี่ ไม่ได้เป็นเพราะถูกตาต้องใจ หรืออีกฝ่ายเกิดความพิศวาสแต่อย่างใด แต่เห็นได้ชัดว่า เป็นเพราะ ถูกท่านเจ้าของบ้านกดขี่ข่มเหง กักขังหน่วงเหนี่ยว และกลั่นแกล้งสารพัด ก็บอกแล้วไง ว่าพารันเขาคือปีศาจร้ายตนหนึ่งเท่านั้น คุณพารัน เขาไม่ค่อยเข้ามาที่นี่หรอกพี่ นานๆถึงจะเข้ามาที ตอนนี้เขาก็อยู่ต่างประเทศ อาจจะอยู่สาขาไหนสักแห่งบนโลกใบนี้ก็ได้ อะไรกัน พูดเหมือนคิดถึง พูดเหมือนน้อยเนื้อต่ำใจ ที่เขาไม่แวะมาหา ยังไงอย่างนั้นแหละ ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยพี่น้ำฝน เอาอะไรที่ไหนมาพูดกัน แก้ตัวไปเถอะ แกเคยรักเขาอย่างไง แกก็รักเขาอยู่วันยันค่ำนั่นแหละนะ คุณรัชชานนท์บำบัดรัก บาย เดี๋ยวก่อนสิคะพี่น้ำฝน เฮ้ย กะว่าจะให้ช่วยเขียนหนังสือสักหน่อย ได้สักประโยคสองประโยคก็ยังดี แต่ก็นะ เฮ้ย วางไปซะแล้วไออุ่นวางโทรศัพท์มือถือลงบนโต๊ะเขียนหนังสือ ด้วยแขนขาที่ไร้เรี่ยวแรง ผ่านมาสองเดือนกว่าแล้ว หนังสือของเขายังไม่ไปถึงไหนเลย ที่หน้าปกหนังสือให้ชื่อเรื่อง เล่าเล่มนี้ว่า นางฟ้าของโบ้คำนำเป็นเรื่องราวของผู้ชายหลงทางคนหนึ่ง ที่ถูกชะตาฟ้าลิขิตให้มาพบกับเด็กหนุ่มที่มาจากหมู่บ้านในหุบเขาอันไกลโพ้น เขาหลงทางเพราะจำตัวเองไม่ได้ หนุ่มน้อยไม่รู้ว่าชายคนนี้ต้องพบเจอกับเรื่องเลวร้ายอะไรมา ถึงทำให้เขาลืมทุกสิ่งทุกอย่างลงไปจนหมดสิ้น จำไม่ได้ แม้แต่ชื่อของตัวเอง หนุ่มน้อยจึงตั้งชื่อเขาว่า โบ แล้วอะไรต่ออีกนะ จะเขียนอะไรต่ออีกดีนะ จากนั้นความคิดวกวนสับสนก็วนเวียนอยู่ในสมองของไออุ่น กว่าจะเขียนได้แต่ละประโยค อาจจะรวบรวมขึ้นมาได้แต่ละวรรค กว่าจะเรียบเรียงถ้อยคำให้ครบหนึ่งหน้ากระดาษ ผ่านมาเกือบสองเดือนแล้วเหรอเนี่ย แต่แล้วจู่ๆถ้อยคำบางคำของใครบางคนก็วกเวียนเข้ามาอีกครั้งจนได้ กับคำถามนั้นที่ว่า ได้ข่าวว่าเธอชอบฉัน จนหัวปักหัวปั๊มงั้นเหรอ จากเหตุการณ์วันนั้น ผ่านมาแล้วกว่าครึ่งเดือนจนถึงวันนี้ ไออุ่นยังจำได้ขึ้นใจ คุณหมายความว่ายังไงกันครับ ก็หมายความว่าเธอชอบฉัน ผมยังไม่เคยบอกว่าชอบคุณ เธอเคยบอกแล้ว คำพูดประโยคนี้ทำให้ไออุ่นตกใจจนแทบช็อก อีกนิดเดียวก็จะเชื่อสนิทแล้วว่าพารันจำเหตุการณ์เมื่อสามปีก่อนได้ทุกอย่าง ปีศาจร้ายตัวหนึ่ง หรือคำว่าชอบจากปากของเธอ พูดออกมาได้ง่ายๆ ไม่มีความหมายและน้ำหนัก มันไม่ใช่เรื่องง่าย ที่ผมจะพูดว่าชอบใครสักคน ไออุ่นจัง แล้วที่เธอบอกว่าชอบฉัน ผมไม่เคยพูดจริงๆ คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ปีศาจร้ายตัวหนึ่ง ฉันไม่เคยเข้าใจผิดอะไรง่ายๆเหมือนกัน พารันยืนยันหนักแน่นในสิ่งที่บอกออกไป ก่อนจะตัดต่อไฟล์เสียงบางช่วงบางตอนสำคัญ ส่งไปให้ไออุ่นได้กดฟัง ลูกสาวฉันหลงรักเขาจนหัวปักหัวปั๊ม แถมยังแอบดีใจที่ได้ไปอยู่บ้านของเขา ปีศาจร้ายตัวหนึ่ง ฉันจึงอยากตอบสนองความต้องการของเธอ ให้เป็นจริงไงล่ะ ไออุ่นจัง ไปเอาไฟล์เสียงนั่นมาจากไหน อย่าบอกนะว่าคุณ นี่คุณดักฟัง จากกล้องวงจรปิดงั้นเหรอ เอามาจากไหนไม่สำคัญหรอก สำคัญที่ว่าเธอจำประโยคเหล่านี้ได้ใช่ไหมล่ะ ว่าเธอเป็นคนพูดจริงๆ ผม คือว่า คือว่าผม เธอวางแผนทุกอย่างเอาไว้แล้วใช่ไหม ทันทีที่ประโยคนี้สิ้นสุดลง ไออุ่นถึงกับปลีกตัวเองออกมาจากแอปพลิเคชัน ช่องแชทตัวสีเขียว เหนื่อยใจ ที่ต้องสนทนากับคนที่ไม่เคยเห็นว่าเขาดีอีกต่อไป ปีศาจร้ายตัวหนึ่ง อย่าได้ดีใจไป เพราะแผนของเธอมันยังไม่ถึงขั้นสำเร็จหรอกนะ ฝ่ามือเล็กเลือกที่จะคว่ำหน้าโทรศัพท์มือถือของตัวเอง เสียให้มันรู้แล้วรู้รอด เสียงเตือนยังคงดังขึ้นมาอยู่อีกหนึ่งถึงสองครั้ง จากนั้นก็เงียบหายไปเลย ต่อให้ไออุ่นต้องเผชิญหน้ากับคนอย่างพารัน เขาก็เลือกที่จะทำแบบนี้ คืออาจจะไม่สนทนาต่อพร้อมกับเดินหนีไปเลยถ้าทำได้ วงเล็บ หรือถ้าอีกฝ่ายยอมให้จากไปโดยง่ายอะนะ จากนั้นผ่านไปได้สักครู่ใหญ่ ถึงได้เอื้อมมือไปจับโทรศัพท์ พลิกหน้าจอสัมผัสขึ้นมาดู โดยไม่ยอมกดเข้าไปอ่าน แต่ถ้าว่าก็ยังไม่วาย ทำให้เสียใจได้อยู่ดี วงเล็บ ก็ใช่สิ เพราะมันอดใจไม่ไหวที่จะพาตัวเองเข้าไปอ่านถ้อยคำ ที่เหลือ ที่ทำให้เจ็บปวดใจ ได้อีกอยู่ดี ปีศาจร้ายตัวหนึ่ง เธอไม่มีวันหนีคนอย่างฉันพ้น ฉันจะทำให้เธอรู้ ว่าเธอเล่นผิดคนซะแล้ว เธอหนีฉันได้อีกไม่นานหรอก ฉันจะรีบเคลียร์งาน แล้วก็รีบบินกลับไปหาเธอ เธอเตรียมตัว รับมือกับฉันเอาไว้เลย อ่านแล้ว ฮะ อ่านไปแล้วจนได้ กดเข้าไปอ่านข้อความแล้วก็ก้มลงฟุบหน้าร้องไห้โฮ อยู่เป็นวรรคเป็นเวร กว่าจะตั้งสติตัวเองได้ก็คือ ร้องไห้จนเหนื่อยมากแล้ว กระดาษที่เขาเขียนด้วยดินสอ เลอะเทอะไปด้วยน้ำตา มองเห็นตัวอักษรเหล่านั้นบนหน้ากระดาษ แล้วพลันทำให้นึกถึงตัวอักษรสี่พยางค์ ที่เป็นชื่อของตัวเอง เอ ไอ โอ เอ็น อ่านว่า ไออุ่น เมื่อนึกถึงอักษรนี้ ข้อความอีกหลายข้อความ ก็หลั่งไหลตามมา หนังสือที่ตั้งใจเขียนขึ้นมาจากความโศกเศร้าและเสียใจ ลื่นไหล ซะยิ่งกว่าตอนที่นึกถึงความสุขในครั้งที่อยู่ด้วยกันนั้นเสียอีก ในตอนที่พารันพิมพ์บอกออกไปว่าจะรีบเคลียร์งาน แล้วรีบบินกลับไปหา ก็ไม่รู้ว่าตัวเอง ทำไมถึงได้พูดออกไปแบบนั้น อีกฝ่ายทำอะไรให้โกรธมากมายงั้นเหรอ ผ่านมาแล้วถึงสามวันที่ไออุ่นอ่านข้อความแล้วก็ไม่ตอบ ใช่ อาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้ก็เป็นได้ ที่ทำให้เขา หงุดหงิดใจสิ้นดี ตอนพูดก็ไม่คิดว่าจะต้องรีบเคลียร์งานอย่างที่พูดสักหน่อย แต่พอมันเริ่มหงุดหงิดขึ้นมาแล้ว ก็เลยกลับกลายเป็นว่าต้องตอบสนองความต้องการของตัวเอง ด้วยการรีบบินกลับไปหาจริงๆมันซะเลย เชิญครับนาย แมนเปิดประตูให้กับพารัน แล้วก็ถอยหลังออกมายืนต้อนรับ อยู่ด้านหน้า พี อาร์ Entertainment แน่นอนว่าการหาข้ออ้างกลับมาดูแลสาขาที่นี่ ย่อมมีมากมายจนจำไม่หมด นักธุรกิจมือทองอย่างเขาจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องมีเหตุผลเสมออยู่แล้ว คุณพารันเลิศรัตนไพศาลเดินทางกลับมาพบลูกค้า พาไปดูงาน แล้วก็ต่อด้วยการพาไปกินข้าว แล้วหลังจากนั้นก็รีบตรงดิ่งไปที่คฤหาสน์หลังงามของตัวเองทันที เผลอแป๊บเดียว พารันก็มายืนอยู่ตรงนี้จนได้ สวัสดีค่ะคุณพารัน ไออุ่นอยู่ไหน อุ๊ย เขากลับมาแล้วครับพี่น้ำฝน แค่นี้ก่อนนะครับ ยังไม่ทันที่สาวใช้คนนั้นจะได้ตอบ เสียงของไออุ่นที่กำลังชะเง้อมองมาทางหน้าต่าง ในขณะที่กำลังคุยโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เพื่อเรียกความสนใจของเจ้าของบ้าน เป็นจังหวะเดียวกันกับที่พารันเงยหน้าขึ้นไปมองตามเสียงของใครบางคน ที่เขาตั้งใจมาหา สายตาคมดุสาดส่งขึ้นไป ปะทะกับดวงหน้าหวานด้วยความไวแสง ก่อนที่สองเท้า จะสาวก้าวเดินไว เข้าไปด้านในอย่างรวดเร็ว ราวกับว่าไออุ่นทำอะไรผิดต่อเขานักหนา เขาถึงได้โกรธเป็นฟืนเป็นไฟขนาดนั้น วงเล็บ ก็จะไม่ให้โกรธได้ยังไงกันล่ะ เพราะตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ไออุ่นก็อ่านไลน์แล้วก็ไม่ตอบกลับพาลันเลย แม้แต่ครั้งเดียว นายต้องการ จะปลุกชีพปีศาจตนนั้นของฉัน ขึ้นมาจริงๆใช่ไหม ไออุ่น จบบทที่ ยี่สิบแปด ลงไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่านิยายวายเรื่องนี้ จะสร้างความสุขให้กับคุณผู้ฟัง ไม่มากก็น้อยนะครับ นำพานิยายวายเรื่องนี้ ไปฟังในวันที่ว่าง หรือว่าในวันที่ต้องการ ฟังก่อนนอนก็ได้นะครับ ยังมีนิยายวายอีกหลายๆเรื่องที่รอให้คุณผู้ฟังกดเข้าไปรับฟังอยู่นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบในการรับฟังนิยาย ก็ฝากช่องนิยายวายฟังฟินฟินช่องนี้ ให้อยู่คู่กับคุณผู้ฟังเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในวันถัดไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ปริยวิทย์รักคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ